เอาล่ะเรามาถึงบ้าน เอฟ ซี แล้วมามา มาเดี๋ยวไปหา เอฟ ซี กัน อันนี้อยู่ที่จันทบุรีนะถึงยันแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ นี่ ถึงแล้วสวัสดีครับ เราชื่ออะไร
เขาครับ
ชื่อเปาตอนนี้ซื้อโต๊ะกับพี่ไปแล้วนะเดี๋ยวขึ้นรูปโต๊ะไปให้ดูนะซื้อไปแล้วแต่รอส่งเนาะอีกไม่กี่วันแล้วนะ นี่อันนี้อยู่ที่ไหนในอำเภอไหนเนี่ย
อำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่นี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 ่ร้านน้องนะดูดูอั่งเปาร้อยโลร้อยโลนี่ทุเรียนร้อยโลหรือเราหนักร้อยโล
น้ำหนักอะไรเหรอ
น้ำหนักร้อยโลนะโอ้นี่นี่ใส่ไม้หน่อย เดี๋ยวไม้นิดนึงเออ นี่นี่ร้านเราตอนนี้ เราสวนเราอยู่ข้างหลัง
สวนอยู่เขาสุกิมครับ
โอ้อยู่นู่นเลยเหรอ
ครับ
อ๋อนี่แล้วไหนห้องห้องโต๊ะสนุกเข้าไปดูได้ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดู
นี่ครับ ได้ครับ
อ้าวเรามาแล้วโอ้โห ทำห้องรอเลยนะ
ครับ
อุ้ยนี่วางได้ถึงสองตัวเลยนะ